โอ้ เป็นหยังกันน้อ เพิ่นล้มบ่หรือจั่งใดนี่ เดี๋ยวต้องถามหมู่ก่อนครับผม ผู้หญิงหรือผู้ชายน้อ น็อกบ่ ครับผม เป็นหยังเป็นหยัง
ตกรถ
ตกรถ
เออ
หัวนอกบ่
หัวแตกเลยเนี่ย
ว้าย
รถส่งน้ำ
รถส่งน้ำ
เออ
ตกชั้นสองบ่
รถสูงอยู่น่ะรถไอ้ ยกตัวยกสูงไหม
ว้ายว้ายว้ายโอ้เมาบ่
จักว่านาที่เมาอยู่
ตกจากรถส่งน้ำโอ้ยประกาศไปเบิ่ง
อ๋อนึกว่ารถล้ม
ตกจากรถเขาไปส่งน้ำ รถอยู่ข้างใน
ตกจากรถอะไร
บอกกู้ชีพแล้วบ่
ตกจากรถอะไร
จักว่า
ตำรวจน้ำ
ตกจากรถอะไร
ตำรวจน้ำเพิ่นบอกกูชีพแล้วบ่ ฮะเพิ่นบอกกู้ชีพแล้วบ่
โทรยัง1669เลยเหรอ
ตกจากรถกระบะนั่งกระบะไม่ได้ไปท้ายนะเขาเลี้ยว
เออ
เลี้ยวแล้วก็ปิ้นตกเลย
โอ้หัวนอก โอ้ยเห็นว่าเพิ่นว่าเพิ่นเล่นไปแจ้งอยู่หั่นผู้หญิงไหม โอ้คนขับ หัวนอก เจ็บหัวแห่งทีนั้น
รถแตก
โอ้โอ้รถคันพุ่นตัวนี้
เออน่ะกระบะยกสูงกว่าไอ้วีโว
โอ้หมู่เพิ่นหลายเลยแจ้งอยู่มั้งโอ้ หัวนอก บ่ฟ้าวแจ้ง
โอ้ตกกิ่งตกจากรถโอ้ยธรรมดาเลย
โอ้แต่ว่า
ถังน้ำยังแตกเนาะเห็นบ่
เบิ่งส่งคือสิ
หัวแตกแต่ว่าถ้าเลือดออกหัวคือบ่เป็นหยังหรอกวะ
เบิ่งส่งเราคือสิไอ้นักๆสารซอในจังหน่อยเนาะ
เออ
คันว่าหัวแตกก็โอเคอยู่หัวแตกมันบ่
อืม